โอเกษตรของเราแต่ก่อนเป็นป่าดงดอนไร้ความงามตา เราพี่ชายของเราสร้างมาฝ่าฟันพงพี ปลิดทิ้ง
ขอเชิญร่วมงาน ดื่มนมชมปอเทืองเที่ยวเมืองเกษตรอุทัยธานี อาชีวะเกษตรแฟร์ การประชุมวิชาการองค์การเกษตรกรในอนาคตแห่งประเทศไทย ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ระดับภาค ภาคกลาง ครั้งที่ สามสิบสาม วันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ณ วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีอุทัยธานี ในงานท่านจะได้ชมการแข่งขันทักษะวิชาชีพด้านเกษตร ผลงานวิชาการด้านเกษตร การประกวดสัมมนาวิชาการเกษตร การประกวดสิ่งประดิษฐ์ทางการเกษตร การแสดงศิลปะพื้นบ้าน เลือกซื้อผลผลิตทางการเกษตร และสินค้าโอท็อปอีกมากมาย อย่าลืม ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบห้า พฤศจิกายนศกนี้ พบกันที่วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีอุทัยธานี โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า หก เก้า แปด สอง หก สอง หนึ่ง หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท ยู ที เอ ซี ดอท เอ ซี ดอท ที เอช
ทั้งดินแดน รวมกันเป็นปึกแผ่นณแดนถิ่นของไทย
เธอจะอยู่กับฉันตลอดไป ไม่ว่าอีกนานแสนนาน นานเท่าไรไม่ลืมเลือนความทรงจำจะย้ำและช่วยเตือนเราต่างผูกพันด้วยรักตลอดไป